ต้นไม้ตอนนี้มักจะเป็นที่อยู่ของกระรอกแล้วก็กระแตเขาจะลงมากินอาหารเขาจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นไหนคะนักเรียนมองไปต้นไม้ข้างบนนี้สิ นี่ป่าที่เราทำเสียงดังเราจะต้องนิ่งๆดูเขานะคะเห็นไหมหูเห็นไหมหูไก่ป่าเห็นไหม อันนี้กระรอกกับกระแตนี่จะอยู่บนต้นไม้นี้นะคะ ใช่นะคะอันนี้นี่กระรอกกับนี้เขาอยู่กับต้นไม้นี่สามต้นสี่ต้นนี่แหละเป็น originality นะคะเป็นป่าป่า นั่นเอง เออฉันไม่เองสู้เธอหรอกรู้หมดทุกอย่างเลย ไก่ป่านี้เขาจะมีหูเป็นสีขาวแล้วก็หางเขาจะงอนขึ้นมาเห็นไหมลูกหางเขาจะงอนขึ้นมาเลยนะคะ ไก่ป่านี้นะคะ ขนของเขาจะมีสีอยู่ประมาณ5สีนะจะมีสีน้ำตาลทองมีสีเขียวเป็ดนะคะแล้วก็มีสีแดงแล้วก็มีสีดำแล้วก็มีสีนิลนะคะ อันนี้เราเพาะอะไรคะ